สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ 25 สิงหาคม 2559 นะคะในส่วน Safety Index Future นะคะเมื่อวาน S50U16 ก็ ปรับตัวขึ้นปิดบวกไป 4.70 จุดนะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ 982.90 จุดนะคะ volume การซื้อขายนะคะจะเห็นได้ว่าในส่วนนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมาเป็นซื้อสุทธิ 8,376 สัญญานะคะส่วนทางกับในส่วนของนักลงทุน ในประเทศนะคะทั้งนี้ก็เห็นในส่วนของ OI เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะคะประมาณ 2,000 กับ 3,000 สัญญานะคะคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการ cover สถานะ short ของนักลงทุนต่างชาติที่ทำเอาไว้ในเดือนนี้ที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะก็ตอนนี้ยอด net short ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 17,700 กว่าสัญญานะคะคงต้องจับตาดูกันต่อนะคะเนื่องจากว่าถ้าไปมองในฝั่งของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็มีการกลับเข้าซื้อเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของนักลงทุนต่างชาติ 1,491 ล้านบาทตลาดตราสารหนี้ 1,600 กว่าล้านนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในส่วนของแรงหนุนจากการกลับเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะคะก็อาจจะยังช่วยชะลอในส่วนของการพักฐานแล้วก็อาจจะเห็นการ rebound ได้บ้างนะคะสำหรับในส่วนของ Safety แล้วก็ Safety Index Future นะคะด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ยังดูมีความไม่แน่นอนนะคะในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐ โดยทั้งนี้นักลงทุนก็ยังจับตาดูว่าในส่วนของการ แถลงการของนางเจเน็ตเยเลนนะคะประธานเฟดในการประชุมของธนาคารระหว่างประเทศ ที่จะมีการแถลงการในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีสัญญาณที่ ดูค่อนข้างแข็งกร้าวในเรื่องของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาก็ยังมีทั้ง ดีและไม่ดีสลับกันไปนะคะในส่วนของตัวเลขล่าสุดยอดขายบ้านมือสองเนี่ยร่วงลงเกินคาดนะคะ 3.2% นะคะรายงานออกมาเมื่อคืนนี้ ก็ต้องดูว่าจะมีสัญญาณที่ แข็งกร้าวขึ้นหรือเปล่านะคะจากที่คาดการณ์กันว่าน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้นะคะก็ถ้าเป็นไปตามคาดคิดว่าตลาดน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ต่อแต่ถ้ามีสัญญาณที่ออกมาในเชิงแข็งกร้าวว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะก็อาจจะเห็นการ แรงขายทำกำไรตามมาเหมือนกันนะคะในต้นสัปดาห์หน้านะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าในส่วนของ S50U16 เองเนี่ยอาจจะยังพอ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะคะ ทดสอบ 988 ถึง 990 จุดนะคะในเบื้องต้นถ้าวันนี้เนี่ยสามารถยืนเหนือ 977 จุดได้นะคะกลยุทธ์การลงทุนก็รอเปิด long นะคะ S50U16 ที่ 980 เป้าหมายทำกำไร 988 แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 977 ค่ะส่วน Single Stock Future นะคะเรายังแนะนำ ให้ รอเปิด long BLAND U16 อีกครั้งนะคะที่ 1.72 บาทนะคะเป้าหมายทำกำไร 1.77 นะคะแต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 1.70 ค่ะสวัสดีค่ะ